พี่จุ๋มอัดวิดีโอไว้ให้ด้วย
ทุกตัวเนี่ย ลงอยู่ที่หมด แต่ลงอยู่พระอีกข้างหนึ่ง
หนู
หนึ่งในล้าน
ใช่ค่ะท่านหายากมากๆท่านมีความรู้เกี่ยวกับ
ก็ต้อง นี่เห็นไหมนี่
ค่ะ
ไอ้นี่ไปเนี่ย
เราเวียนเราจะกลับด้านนะคะ
ทุกตัวมันจะต้อง ทางนี้หมด
ค่ะ
นี่เขาเรียกตรวัต
สารวัตร
ขวา
มีท่านคอยเป็นทักษิณาวัตร
อันนี้ทักษิณาวัตร
ค่ะ
หายากนางแทนตัวเรียกองค์อะค่ะเหมือนที่ในหลวงพระองค์ท่านใช้
เคยมีไหม
ค่ะ
มีคุกไหม
ไม่ เคยผ่านไม่ค่ะไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าที่อินเดียเขาคัดมาแล้วอะค่ะ
มีคุกไหม ไม่ผ่านมาแล้ว
ของเขาคัดมาแล้วเรียบร้อย
โอ้ยของท่านสวยมากน่ารัก ก็ถือว่าสามเจอด้านในครอบครอง
ใน ด้านในใช้
ใช่ค่ะเพราะว่ารอยที่นารายณ์อะค่ะจะเป็นกลไกธรรมชาติสร้างซึ่งงานหล่อจะทำไม่ได้เพราะเวลาผ่าเราผ่ามาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เนี่ยไม่มีคุกเลย มีเยอะนิดเดียว
เนี่ยค่ะ
ก็จะหักอะไร
จาก ใช่พระนารายณ์ล้วงควักเอาคัมภีร์ออกมาค่ะ
นี่มีหักอะไร
มีค่ะท่านใช่เลยแท้100% ราคาล้านเป็นล้านนะคะล้านใช่ค่ะล้าน
เอา 50,000พอ
โอ้ยงั้นหนูขอ
เดี๋ยวนี้เลยโอนนี้เลย
ได้ค่ะ หนูขอเลยเดี๋ยวขึ้นคอเลยค่ะขอบคุณค่ะ